เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ถ้าเราหัวใจเดียวกัน
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ สอง ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะอ่าสัปดาห์นี้มีแต่ สอง กับ สอง นั่นคือช่วงที่ สอง ในสัปดาห์ที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดพุทธศักราชในสัปดาห์ที่ สอง กัน
ครับ
เมื่อกี้ช่วงแรกเรามีพูดกันถึงเรื่องของอุปกรณ์สำคัญของ New Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ไป แต่ช่วงนี้เราอยากรู้เรื่องของภายในนิดนึง นั่นคือระบบไฟฟ้า และเรื่องของโครงรถค่ะ
ครับผม ก็ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเริ่มที่โครงรถก่อนแล้วกันนะครับผมอย่างที่เมื่อเบรกที่แล้วเราพูดกันว่ารถมีการดีไซน์ใหม่ในส่วนของภาพรวมชุดสีทั้งหมดดูปราดเปรียวมากขึ้นนะครับมีเรื่องของ Y Motif ที่ส่วนหน้าของตัวรถมีการวางเรื่องของ F icon หรือว่าโลโก้รูปตัว F ที่เป็นชื่อของเขาก็คือ Grand Filano
อันนี้จริงๆก็อยากจะทักเหมือนกันว่าตัวโลโก้นี่ดูหรูขึ้นไหมคะ
ใช่ครับออกแบบใหม่ครับ
ออกแบบใหม่ใช่ไหมแล้วใช้สีทองด้วยเนาะ
ใช่ฮะ
สวยงามมาก
ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูถัดไปนะครับก็คือในส่วนของตัวเบาะแล้วก็ภาพรวมของโครงด้านนี้ตัวเบาะเนี่ยมีการปรับลดขนาดส่วนหน้าของตัวเบาะนิดนึงเพื่อที่จะให้เมื่อเวลาเราขึ้นคล่อมเนี่ยขาเราไม่ต้องกางเยอะเราสามารถยืนค้ำยันรถได้เป็นอย่างดี
อืม
มากกว่าเดิม
จัดท่วงท่าในการขับขี่
ใช่
ให้ดูดีขึ้นอ่า
ใช่ครับ อ่า นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวส่วนท้ายนะครับชุดมือจับหรือว่า handle seat ที่เห็นนะครับผม ถ้าเราสังเกตจากรุ่นก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันสูงขึ้นมาเสมอหรือเหนือกว่าเบาะเล็กน้อย
ค่ะ
ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยเวลานั่งถอยไปด้านหลังเนี่ยจะรู้สึกว่าเจ็บเพราะว่านั่งทับเหล็กแต่อันเนี้ยเราปรับลดมุมของเขาลงละเพื่อ
เล่นระดับแล้วเนี่ย
ใช่
อืม
นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นส่วนของอ่าทั้งเซตของอุปกรณ์ชุดเบาะนั่งที่เราปรับลงมานะครับผมในส่วนของช่องเก็บของด้านหน้านะครับสามารถใส่ขวดน้ำขวดไซส์ปกติขนาดหกร้อยซีซีได้เลยนะครับผม
โอ้โห
หรือบางท่านก็อาจจะใส่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้ก็ได้
จุใจกันไป
ใช่
ขี่รถไปฟิตเนสสบาย
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงตัวนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าหลายๆท่าน บอกว่าไม่ค่อยสะดวกในการใช้เรื่องของตะขอแขวนของเนื่องจากถ้าเคยใช้รุ่นเก่ามาก่อนเนี่ยหนึ่งเลยคือจะมีความรู้สึกว่าเราต้องดึงตะขอและต้องจับค้างไว้
อืม
แล้วเวลาง้างใช้สองมือนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเรามีการปรับให้มีตัวล็อกของเขา ซึ่งพอเข้าล็อกเสร็จเนี่ยเราสามารถใช้มือเดียวในการ ถ่าง
เบี่ยง
อ่าถ่างตัวของของเกี่ยวของเนี่ยใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสะดวกในการใช้งานมากขึ้น
คือ ทางในการเบี่ยง
ใช่ครับ
และเดี๋ยวเขาก็จะดีดกลับมาที่เดิม
ใช่ครับมีชุดสปริงอยู่ครับผม
อืม
อ่าก็คือมีล็อกที่จะ ดึงให้เขาอยู่ตัวเลยครับแล้วก็อีกอันนึงที่หลายๆท่านน่าจะยังไม่รู้เรื่องของชุดพักเท้าผู้ซ้อน
อ้าวทำไมคะ
พักเท้าผู้ซ้อนเนี่ยก็ได้มีการตัดเอาส่วนของตัวล็อกตัวนั้นออกไปแล้วเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องอ่ามาลำบากเรื่องของการกดเพื่อปลดล็อกหรือว่าอย่างที่บอกกันคือบางท่านใช้เท้าถีบคราวนี้ก็สามารถอ่าเปิดออกได้ตามปกติเลยนะครับผม
อ่า อืมค่ะ ง่ายมาก
ใช่
สะดวกด้วยอืม
ก็คือสำหรับท่านที่เคยชินกับรูปแบบก่อนหน้านี้ที่ไม่มีตัวล็อกนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจแล้ว ในส่วนของแพลตฟอร์มสำหรับวางเท้านะครับผมแล้วก็ส่วนของ shape ด้านข้างก็มีการเว้ารูปทรงลงไปให้ดูเพรียวอย่างที่บอกคือเมื่อนั่งแล้วจะดูสง่า
พูดง่ายๆว่ามี curve มากขึ้น
มีส่วนเว้าส่วนโค้งมีสัดส่วนที่สวยงาม
อ่า มีเอวมีสะโพกเออ
อ่า เท่านั้นยังไม่พอนะครับจุดที่ผมรักสำหรับรุ่นนี้เลยนะ
ค่ะ
โดยส่วนตัว กล่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใช่ครับ
ใส่หมวกกันน็อกได้
ใส่หมวกกันน็อกได้ความจุ ยี่สิบเจ็ด ลิตร
โอ้โห
เอาจริงๆโดยส่วนตัวเลยนะพี่เคยมีครั้งหนึ่งผมไปห้าง และต้องซื้อของนิดๆหน่อยๆด้วยความลืมตัวคิดว่าเอารถใหญ่มา
ค่ะ
ผมซื้อข้าวสารสองถุง
ยังล่ะ
ซื้อนมแบบแพ็คสี่แพ็ค
โอ้โห
พี่ลินเชื่อไหมผมใส่ได้หมด
แกรนด์ฟิลาโน่เนี่ยนะ
ใช่ครับรุ่นเก่าด้วยนะรุ่นก่อนหน้านี้ด้วย
โอ้โห โอ้โห
อ่าเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ยังคงคอนเซปต์เดิมเช่นเดียวกัน
ยังให้ใส่อย่างจุใจ
ความจุเหมือนกัน ใช่
อืมถือว่า สุดยอดนะก็สามารถใส่หมวกกันน็อกแล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องการได้อย่างเช่นเวลาเราใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ ไปฟิตเนส
ใช่
อาจจะไปนู่นไปนี่มีอุปกรณ์อะไรที่เราต้องเข้าฟิตเนสบางบางอย่างก็ยาวนะบางอย่างก็คิดว่าเอาหมด
โน้ตบุ๊กจอสิบห้านิ้วก็ใส่ได้นะพี่
เงื้ออย่างนั้นเลยนะ
จริง
อืม
และอย่างที่เบรกที่แล้วที่เราพูดกันไปแล้วนะว่ามีเรื่องของระบบเบรกที่เรา อ่าเป็นห่วงด้านความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
yamaha จัดเต็มมาให้
อ่ายังมีเรื่องของระบบกันสะเทือนด้วยครับ
โอ้โหซับแรงสะเทือน
อ่าโช้คอัพหลังเนี่ยมีการปรับอัปเกรดจากรุ่นเดิมนะครับเปลี่ยนบูชยางหูโช้คให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับแรงอ่าสั่นสะเทือนที่ถูกดีดกลับมาจากถนนหรือว่าจากการขับขี่ได้เป็นอย่างดี
ก็ถือว่าจัดมาเต็มกับ New Yamaha Grand Filano Hybrid Connected รุ่นนี้
ใช่ครับ
สวย smart ไม่ใช่เรียบนะสวย smart
ดูไฮ
เพราะรุ่นเพราะรุ่นนี้มี curve ด้วย
ครับ
ทำให้ดูแบบว่าปรับท่วงท่าของผู้ขับขี่ ให้ดู smart ยิ่งขึ้น
ครับ
ใช้แบบนี้ได้นะ หล่อจริงถ้าใครขี่รุ่นนี้นะคะ แล้วสิ่งที่เราต้องรู้เพราะเนื่องจากเป็นระบบไฮบริดด้วย
ครับ
ระบบไฟฟ้าสำคัญที่สุด
ใช่ครับ
ลึกลงไปกว่านั้นเป็นยังไงคะ
ในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับ อย่างที่แจ้งไปในช่วงต้นของฟีเจอร์ตัวรถ ระบบไฟส่องสว่างทั้งหมด รวมถึงไฟเลี้ยวไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว
สว่างแน่นอน
ครับผม ในส่วนต่อมานะครับ เรือนไมล์ เรือนไมล์ด้านบนยังเป็นจอดิจิตอล แอล ซี ดี อยู่นะครับ แต่ส่วนด้านล่างเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาเป็นจอสีแบบ ที เอฟ ที
ก็เมื่อกี้เห็นว่าแสงสว่างส่งลงมาแสงอาทิตย์ส่องลงมาเราก็ยังสามารถมองเห็นหน้าจอได้ด้วย
ใช่ครับ ชัดเจน เช่นเดิม แล้วก็ในส่วนของระบบสตาร์ทนะครับผม ตัวนี้เนี่ยมีระบบที่เรียกว่า One Push Start
โอ้เป็นไงคะ
เหมือนรถเก๋งเลย
อืม
ก็คือถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ในช่วงของการสตาร์ทเนี่ยเราจะต้องทำการกดปุ่มสตาร์ทแช่ไว้
ค่ะ
อ่าถ้าเป็นแบบโบราณหน่อยก็เสียงแช็ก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 จนเครื่องติด
ค่ะ
อ่าใช่ไหมสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเรากำเบรกและกดสตาร์ททีเดียวครับ ไม่ต้องกดค้าง
ก็เหมือนกับที่เราขับรถเก๋งโดยทั่วไปก็คือต้องเหยียบเบรกก่อน
ใช่ครับ เหยียบเบรกแล้วก็กดทีเดียว ไม่ต้องกดแช่
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่ให้มาในส่วนของระบบที่เป็นของเรื่องของไฟฟ้าเชื่อมต่อกับเครื่องยนต์
โอ้โหถือว่าสะดวกสบาย
ครับ
แล้วก็ระบบใกล้เคียงกับรถยนต์นะคะตอนนี้
ใช่
<laughs> ไม่ธรรมดา
แล้วก็อุปกรณ์สำคัญเลยสำหรับส่วนของระบบไฟฟ้าที่เพิ่มเติมมานะครับ ตามชื่อของเขา Connected
Connected
อ่าเรามีการติดตั้งอุปกรณ์ที่เรียกว่า ซี ซี ยู นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวรับส่งสัญญาณกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟน แล้วก็แสดงผลบนหน้าจอเรือนไมล์เช่นเดียวกัน
ถ้าใครที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและไม่พลาดการติดต่อในระหว่างขับขี่
ครับผม
คุณผู้ชมต้องรู้จักกับระบบ Y Connect
ใช่
แต่ว่าเวลาไม่พอค่ะ สัปดาห์หน้าเรามาต่อกันเรื่องของระบบ Y Connect ในเวอร์ชั่นของ New Yamaha Grand Filano Hybrid Connected กันค่ะ ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน